จะมาพูดเรื่องการสงเคราะห์บุตรเป็นมงคล คือเมื่อเราเนี่ยอยู่ในฐานะผู้น้อย เราก็ควรที่จะมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่หรือบิดามารดา เมื่อเราเติบโตขึ้นมาแล้วนะเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อหรือเป็นแม่ของคนนะมีลูกเราก็ควรที่จะสงเคราะห์บุตรนะเพราะว่าเมื่อเรา เลี้ยงลูกไปในทางที่ทำให้ลูกดี คนก็ย่อมชื่นชมพ่อแม่ถือว่าลูกนี้เป็นมงคลกับพ่อแม่แต่ ถ้า เลี้ยงลูกไม่ดี ลูกนี้เป็นลูกที่เกเร ลูกเป็นอันธพาลลูกประพฤติชั่วคนก็ย่อมตำหนิหรือแช่งด่าถึงพ่อแม่ถึงวงตระกูลเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอัปมงคลให้กับพ่อแม่ทีนี้การเลี้ยงลูกเนี่ยเราต้องเลี้ยงลูกทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมการเลี้ยงลูกทางโลกนี้ก็คือว่า ให้การศึกษา ลูกเนี่ยให้ได้มากที่สุดพยายามไม่ให้ลูกไปทำความไม่ดีทำความชั่ว เว้นจากอบายมุข หรือว่าผิดศีลผิดธรรม นะแล้วก็อย่าตามใจลูกมากเกินไป พ่อแม่เนี่ย สมัยก่อน เราเคยทุกข์ยากลำบากมานะบางคนนี่ก็ไม่อยากจะให้ลูกมีความทุกข์ยากแบบนั้น ก็ปรนเปรอลูกให้ลูก ได้ของกินของใช้จนเหลือเฟือ ทำให้ลูกเนี่ยเกิดความฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของของที่ได้ไป เมื่อไม่เห็นคุณค่าของของก็ไม่เห็นคุณค่าของพ่อแม่ ที่ มอบของนั้นให้ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าตามใจลูกมากเกินไปแต่ก็อย่าไป เคร่งตึงรู้จัก ผ่อนสั้นผ่อนยาวให้ได้ แล้วเมื่อเรา ทำการทำงานนะเราก็ต้องมีเวลาแบ่งให้กับลูกให้ความอบอุ่นกับลูกให้คำปรึกษาในด้านต่างๆนะรวมกระทั่ง ถึงเอ่อเรื่องคู่ครอง อะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าเมื่อเรา ถึงการถึงเวลาที่สมควรแล้วก็มอบทรัพย์มรดกไปให้เมื่อเราสามารถทำเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงลูกทางโลกให้ได้บริบูรณ์ ส่วนการเลี้ยงลูกทางธรรมนี้ก็คือว่าให้ลูกเนี่ยรู้จักการสวดมนต์รู้จักรักษาศีลมีคุณธรรมจริยธรรม เหมือนกับต้นไม้เนี่ยที่มีรากอย่างรากลึกลงไป ก็สามารถที่จะทำให้ต้นไม้นั้นมีความเติบโตได้อย่างดีมีความมั่นคง เนี่ยเมื่อเราปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกก็เหมือนกับว่าทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเติบโต เจริญรุ่งเรืองได้อย่างมั่นคงนะ แล้วก็เมื่อเราสามารถที่จะแนะนำให้รู้จักการปฏิบัติธรรมรู้จักการเจริญสติลูกก็จะมีหลัก ในการที่จะพัฒนาวุฒิภาวะทางอารมณ์ให้มากยิ่งขึ้นไป นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะส่งเสริมให้ลูก มีวิชาชีพให้ลูกนี้ได้ร่ำเรียนสูงๆนะแต่ว่าการพัฒนาวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยบางครั้งอาจจะละเลยไป นะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่อยากให้ลูกทุกข์นะเวลาลูกทำผิดก็ไม่กล้าดุไม่กล้าด่าเพราะว่ากลัวลูกจะเป็นทุกข์การเผชิญกับวุฒิภาวะทางอารมณ์ก็เช่นกันก็ต้องให้ลูกเนี่ยรู้จักความทุกข์ยากลำบากบ้างเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมาก็จะมีภูมิจิตหรือว่าภูมิต้านทาน ทางใจเนี่ยที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเป็นพ่อแม่นะ ที่ปลูกฝังทั้ง การเลี้ยงลูกทางโลกนะแล้วก็ทางธรรมเนี่ยให้บริบูรณ์นะลูกก็จะเป็นลูกที่มี ความดีมีคุณธรรมเมื่อลูกนี้มีคุณธรรมไม่เป็นปัญหากับสังคมไม่สร้างปัญหากับสังคม สังคมนั้นก็จะน่าอยู่ครอบครัวก็จะมีความสุขนะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่กันอย่างมีความสุข เมื่อสังคมครอบครัวมีความสุขนะ มากๆรวมกันประเทศชาตินี้ก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นไป
การดูแลสั่งสอนและอบรมลูกหลานในทางที่ถูกที่ควร จะทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และเป็นคนดีของสังคม และนั่นจะทำให้เราเกิดความสุขใจค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามรายการ TEMCA Variety ในช่วงช่างธรรมใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ